ใครที่ใช้ Samsung Galaxy A7 นะครับ แล้วก็ได้ upgrade ไปใช้Lollipop นะครับ ที่เป็นเวอร์ชัน5.0.2 แล้วนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ 3G หรือ 4G ได้นะครับ ใช้ได้แต่ WiFi อย่างเดียวนะครับนะให้ทำตามผมนะฮะ วิธีการนะครับให้ปัดลงมานี้นะครับ แล้วก็กดที่เฟืองตัวนี้นะฮะ กดเลือกที่เฟืองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เลือกไปที่ตัวจัดการซิมการ์ดนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะฮะ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปกดที่ตรงนี้เครือข่ายบริการข้อมูลนะครับ ครับ ให้เลือกเป็นซิมที่เรา ใช้ 3G หรือ 4G อยู่นะครับ ของผมนี่เป็นซิม1นะครับ เป็น TrueMove H นะครับ ผมก็กดไปนะครับ นี่ นะฮะ ตอนนี้มันก็จะรู้แล้วว่ามันจะต้องใช้ 3G หรือ 4G จากซิมไหนนะครับ เท่านี้เองนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเกมมันจะขึ้น 4G ขึ้นมาแล้วตอนนี้นะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราลองเข้าไปเล่นเน็ตดูได้นะครับ Home ครับ ลองเข้าอินเทอร์เน็ตดู ลองพิมพ์ดู พิมพ์เว็บที่เราไม่เคยเข้าดูนะ มันจะได้รู้ที่ผมพิมพ์เว็บนี้ โอเค แต่ว่าเข้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับ ก็คือวิธีการมีเพียงเท่านี้เองนะครับ ถ้าใครเข้าไม่ได้ครับ ลองทำตามนี้เลยนะครับรับรองได้แน่นอนนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ